สวัสดีค่ะ วันนี้SITANG FAMILY นะคะ จะพาทุกคนมาทำแกงเขียวหวานไก่คีโตกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวแล้วดูวิธีการทำแกงเขียวหวานไก่คีโตกันเลยค่ะ แล้วตอนท้ายเรามาดูนะคะ ว่าเราจะนำแกงเขียวหวานไก่คีโตไปรับประทานคู่กับเส้นอะไรนอกจากเส้นขนมจีนนะคะ ไปเข้าครัวก่อนเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบในการทำแกงเขียวหวานไก่คีโตกันนะคะ เริ่มที่เครื่องพริกแกงกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ ตะไคร้นะคะ ข่า หอมแดง ผิวมะกรูด กระเทียม แล้วก็กะปินะคะ ต่อไปเป็นไก่นะคะ เนื้อไก่สด แล้วก็ตีนไก่นะคะ ตีนไก่เราจะทำการลวกก่อนที่จะนำมาแกงนะคะ เลือดไก่ค่ะ เลือดไก่ก็ต้องผ่านการลวกน้ำร้อนก่อนเช่นกันนะคะ มะเขือเปราะค่ะ อันนี้มะเขือที่บ้านปลูกเองนะคะ ใบโหระพาค่ะ ใบมะกรูดค่ะ พริกขี้หนูนะคะ ส่วนเครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วย กะทินะคะ เกลือชมพูค่ะ แล้วก็สารให้ความหวานของเราจะใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก็นำเครื่องแกงนะคะ มาใส่เครื่องปั่นนะคะ เดี๋ยวทำพริกแกงกันก่อนนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอละเอียดแล้วเราก็จะพอนะคะ กะทิมาใส่ ในกระทะนะคะ ก่อนอื่นเราใส่กะทิก่อนนะคะ รอให้กะทิเดือด นำพริกแกงที่ปั่นมาใส่ในกะทินะคะ เคี่ยวจนกว่าจะได้กลิ่นหอมนะคะ ได้กลิ่นหอมแล้วเราก็จะเริ่มใส่เนื้อไก่ก่อนนะคะ ใส่เกลือชมพูนะคะ น้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยค่ะ เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นใส่เลือดนะคะ เลือดอันนี้เราผ่านการลวกมาก่อนแล้วนะคะ พอเสร็จได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริก ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ใบโหระพานะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟนะคะ แล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้แกงเขียวหวานไก่ของ SITANG FAMILY นะคะ เราจะนำมาทานกับเส้นบุกนะคะ เราจะไม่ใช้เส้นขนมจีนนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาแกงเขียวหวานไก่นะคะ keto ของ SITANG FAMILY นะคะ เราจะนำมาทานกับเส้นบุกนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe SITANG FAMILY ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ